Jingle bell jingle bell jingle bell jingle all the way โอวัดวัดมีตัววัดวัดวัด
สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ ครูตั๊กนี่ตรงนี้สวย บรรยากาศสวยมากเลย นี่ฮะ ถ่ายรูปให้ครูตั๊กก่อน เราอยู่ที่นี่ครับ ร้านภวังค์คาเฟ่ แอนด์เบเกอรี่ครูตั๊กอย่าเพิ่งไปครูตั๊ก ไปซะแล้ว วิวสวยมากเลย โดครับ นี่ฮะ ภวังค์คาเฟ่ แอนด์เบเกอรี่ คือเดี๋ยว เย็นๆครูตั๊กต้องไปงานขาวดำฮะ เราก็เลย ทานข้าวแล้วก็ ไปนั่งข้างในไหม ไปนั่งในสวนไหม สั่งกาแฟก่อน ขอดูกาแฟก่อน สั่งกาแฟก่อน เอาอะไรดี สั่งเรียบร้อยครับหลายขนาด เป็นเงิน720 บาทเดี๋ยว ไปดูที่โต๊ะกันดีกว่าครับ ไปหาที่นั่งในสวน นั่งตรงนี้เหรอ ไปนั่งตรงนู้น นี่ครับ ดูบรรยากาศ คุณตั๊ก หาที่นั่งกันตรงนี้ดีกว่าครับ เรามา หน้าอากาศเย็นๆเนาะหน้าหนาว เย็นสบาย
หมู
ร้านเขาก็ไม่ใหญ่แต่เขาจัดสวนได้น่ารักเนาะ
บ้านสวน
เนี่ยฮะดู เพื่อนดูบรรยากาศ ชื่อร้านภวังค์อ๋อลืมบอกไปเราอยู่บนเส้นพุทธมณฑลสาย2นะ ที่ครูตั๊ก search หาเมื่อกี้ใช่ไหม พุทธมณฑลสาย2ร้านชื่อร้านภวังค์
ร้านภวังค์
ก็ ให้ Google นำทางนะฮะอธิบายไม่ถูกแถวนี้ร้านค้าเยอะ ใน โซนของเขาเนี่ยก็จะมีร้านอาหารญี่ปุ่นด้วยนะแล้วก็มี มาล่าสายพานนะ มาล่าสายพานอยู่ตรงนี้ พาเพื่อนมาดู ที่อยู่ใกล้ๆกัน น้องแดงจอดอยู่ตรงนู้นฮะ บอกได้ว่าเขาอยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตท.สาขาพุทธมณฑลสาย2ดูบรรยากาศมาล่าสายพาน ไม่เคยมาทานนะผมชอบกินสุกี้ แต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเรามาแล้วมันนั่งใกล้กับชาวบ้านเขาเกินไปกลัวพี่โดโด้แหละ กลัวพี่โดโด้ไป ยกมือยกไม้แล้วก็ไปโดนคนอื่นเขาไง นี่ฮะ มี reception เฝ้าอยู่ตรงนี้เนาะ แสดงว่าซนเขาไม่ให้ไปไหนใช่ไหมนั่นน่ะ ผูกเชือกยาวเชียวแต่ว่า พี่เขาก็พันตัวเขากับโต๊ะกับเก้าอี้ แล้วก็ห้องน้ำก็น่ารักน่ารักอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวมาดู เมนูว่าเราสั่งอะไรมาทานกันบ้าง
เริ่มมาตอนน้อม
คุณเรายังไม่เคยกินสุกี้หม่าล่าสายพานเลยเนาะเมื่อกี้ไปแอบส่องดูนั่งใกล้กันเกินไปอ่ะ กลัวนั่งแล้วพี่โดเขา ปาดมือขยับแขนขยับมือแล้วก็โดนตัวคนข้างๆ ถ้าจะทานพ่อโดโดต้องนั่งตรงกลาง เนี่ยคุณมองดูดิเห็นไหมสายพานนี่เขาเลื่อนอยู่งั้นอ่ะ แล้วเขาก็จะหยิบ อยากทานอะไรก็หยิบ ที่มันเลื่อนผ่านหน้าเรา โดโด้ก็ขยับแขนขยับขาก็ <laughs> ไปชาวบ้านเขา เวลา ลมพัดเย็นสบายครับเพื่อนๆดู กิ่งไม้ นั่งค่าเวลาเดี๋ยวจะไปส่งครูตั๊กไป งานขาวดำ
ขาวดำ ด้วยความคิดถึง
มาแล้ว
ดวงใจที่ยัง
ใช่ใช่
พี่กินนอนละ ไม่แม่
นี่ครับ
ที่บัดน้อง
นี่เป็น ให้คุณตั๊กถ่ายภาพนิ่งก่อน ใคร อยากรู้ความเคลื่อนไหวเร็วๆของช่องโดโด้พาเที่ยวเนี่ยไปติดตาม Facebook นะ ช่องครูตั๊ก ช่อง Facebook คุณเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษชื่อคุณนะ
ภาษาอังกฤษค่ะคุณรัตยา
สะกดสิ
KUNLATIDA
คุณลัทธิดา เดี๋ยวหน้าแฟนเพจ ขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะฮะ เพราะว่าครูตั๊กจะเป็นฝ่ายภาพนิ่งแล้วก็ถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ ให้ เพื่อนๆติดตามอันนี้ของผมมันเป็นอะไรอยู่ในขวดสักอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวขอน้องให้เอาขวดมาให้น้องพี่ขอดูขวดอันนี้ได้ไหม
ได้
เดี๋ยวขอดูขวดอันนี้
นะ
อันนี้ก็เป็นอเมริกาโน่ของผมฮะ
ขนมปัง
คุณสั่งขนมปังอะไรไป
ไอเค้กครับไอเค้กกาแฟ
ที่กาแฟที่กาแฟ
เค้กกาแฟ อันนี้เป็นพายแอปเปิลนะพายแอปเปิลกับ
แอปเปิ้ล
พายแอปเปิลกับ ไอศครีมวานิลา
ทานได้ด้วย
มาทานกัน นี่เป็นเซตที่ผมสั่งนี่ ขอบคุณครับ
บ้านบ้านบ้าน
นี่ ในแก้วเนี้ยในแก้วเนี้ยจะเป็นตัวนี้ฮะ เนี่ย ฟังน้องเขาอธิบายแบบนี้เขาบอกว่ามันเป็นโทนิก
บ้านบ้านบ้าน
อินเดีย มันจะคล้ายๆโซดาแต่รสชาติยังไงเดี๋ยวผมจะลองชิมดู ก็คล้ายๆกิน โซดามะนาวนะแต่มันเป็นโทนิกเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นป่าๆ กลิ่นเหมือนป่าๆกลิ่นเหมือนได้รับพอกินเข้าไปแล้ว เหมือนได้กลิ่นของใบหญ้าใบไม้อะไรประมาณเนี้ย ใบไม้ใบหญ้า แล้วรสจะโซดาแต่มันจะแบบเฟื่อนเฟื่อนเฟื่อนหน่อย
แรง แรงแรง
มันจะสดชื่น Indian Tonic Water เครื่องดื่มโทนิกอัดแก๊ส ตราแฟนคลิน เนี่ยพี่โดชอบไหมพ่อเลือกมาให้
แอปเปิ้ล
โดโดกินแต่พายไม่กินไอติมใช่ไหม ไหนขอพ่อชิมหน่อยสิขอพ่อชิมสักคำหนึ่งสิ
คุณ
กินไอติมด้วย ทุกทีจะกินไอติม
โอ้ไม่ห้องวนมุ่นแข่งกัน
ทุกทีจะกินแต่ไอติมช็อกโกแลตนะวันนี้น้องก็บอกมันไม่เข้ากันนะพี่ ถ้าพายแอปเปิลมันต้องกินกับไอติมวานิลา โดกินไหมล่ะไอติมเคลียร์ <laughs> ปัดปาด
ให้แม่
เคลียร์ปัดปาดเดี๋ยว กาแฟก่อนครับ อเมริกาโน่ ของคุณตั๊กคืออันไหนยังไม่มา
เออชาเขียว
กับมีกับขนมเค้ก
อืม
กาแฟแก้วแรกของวันนี้ครับ พ่อขอชิมบอกรสชาติเพื่อนๆหน่อยนะโดโด
อร่อยถ้าไม่อร่อยจะไม่กินหรอก
อร่อยไหม ใช่ ขอชิมบอกรสชาติเพื่อนๆหน่อยนะ เขาต้องกินไก่ติมนะมันเป็นพายแอปเปิลแต่โดโดเวลาไปอเมซอนก็จะสั่งพายแอปเปิลนะ เมื่อกี้ทีแรกเห็นหน้าตาเขาจะไม่กินแต่พอบอกมันคือพายแอปเปิลนะโดโดคว้าเลย
อะไรนะ
กาแฟ
เดี๋ยวรอ
อืม อืมอร่อย
อืม
ถ้าไม่อร่อยพี่โดไม่กินนะ
อืม โดโดชอบพายแอปเปิลอยู่แล้ว
อืม อืมอืม
พายแอปเปิลของ อเมซอนก็จะเป็นยาวๆอ่ะของพายยาวๆ แต่นี่มันเป็นพาย อร่อยไหมชอบไหมพี่โด
ครับ
ชอบครับ
อืม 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 อืม
แล้วก็ชามะนาวเหมือนเดิม
อืม
เป็นวันแรกที่เรายังไม่ได้กิน
อืม
อเมซอนนะ
อืม
ข้างก้นขวดหน่อย เขาบอกว่า ผสมกับ กาแฟก็ได้นะครับเพื่อนๆมันจะมีสองรสอันนี้เป็นรสแบบโซดาธรรมดามีอีกอันหนึ่งจะเป็นรสคล้ายๆขิง จะมีส่วนผสมของน้ำขิง
อืม อืม
ไป มาพ่อจะกินไอติม เข้ามากับ
มากอด
อเมริกาโน่ บิสกิต กินเป็นไหมล่ะพี่โดโด นี่ไงชามะนาวของโดโด น้องแมวได้รับการปลดปล่อยแล้ว
แต่คุณอยู่บินแล้วว่ามันอะไรก็ว่าช้าจัง
คุณแม่ทานอะไร
ชาอะไร ชาเขียว
ชาเขียวมัทฉะ
ชาเขียว อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ มันชื่อว่าอะไรนะ
นี่เลย
ชื่อว่าอะไรนะ
มัทฉาลาเต้
มัทฉะลาเต้
มันเต้
เป็นกาแฟด้วยเหรอ
ไม่รู้
เป็นมัทฉะเฉยๆหรือว่าเป็นกาแฟ ชิมรู้ไหม
อืม
มันจะเป็น
มีส่วนผสมกาแฟไหม
นิดนึง
อันไหนเอาแก้วมาวางสวยๆสิถ่ายหันชื่อเข้ามา
อืม ครับ
อ่ะสองแม่ลูก
สองแต่ ไป พาเลท ไป
หรือว่ามันเป็นหน้าหนาว
ปัญญาตบบัก
เมื่อวานคุณจุ๋มก็บอกว่าโดโด้ขาวขึ้นนะ
หมุน
<laughs> หรือว่าขาวเพราะหน้าหนาวหรือว่าเพราะอ้วน อ้วนไหม
แม่ทาครีมให้
ทำไมครับ
อ้วนครับ
แม่อะไรคุณแม่อะไร
ครับ
แม่ทาอะไร
ทรงผมพ่อตัดให้ก็หล่อ
ได้คุณแม่ทาครีมให้
เดี๋ยวพอยาวอีกหน่อยพ่อไปตัดอีก
ไม่เอาแม่จะไม่เอาทรงของแม่
แม่จะเอาทรงของแม่เป็นยังไง
ทรงของแม่หล่อ
รอ
มันเป็นยังไงอธิบายสิ
ๆหล่อๆลองทรงสูง
ลงลงลง
ลองทรงสูง
เปิดหน้าผาก
ตัว
ลองเนี่ยเขาต้องปัดไปอย่างเงี้ยเลย
บาท
ปัดอย่างเงี้ย
เกรียนเกรียนเกรียนสามสี่ด้าน
เหมือนมองปั๊บ มากทอด
ขาวสี่ขาวสี่ด้านเนี่ย โอ้นี่ของคุณแม่อันเบลอเลย
เอา
น้อง
ตั้งไว้
ขอช้อนเพิ่มหน่อยสิช้อน
ได้
เพิ่ม
เอากี่คัน นี่ไง
คุณ
เอาอีกสองคัน
นั่นมันเลอะ
มันเลอะเลย
โอ้ปากวดแล้ว
ไหนขอดูหน่อยอ่ะภาพนิ่ง
ครับนี่ นั่งนั่งนั่ง นั่ง
สวยเลยถ่ายคู่กับ
ทำดี
เครื่องดื่ม
นั่ง
เค้กอะไรนะ
โอเคที่บอกครับ
สั่งแล้วต้องเรียกชื่อเขาให้ถูกสิ เค้กอะไรคาราเมล
ลาเมล
ครับ
ฝ่ายภาพนิ่ง
มานี่
ถ่ายภาพเก่งไหมเนี่ยถ่ายภาพสวยไหม
ไม้มา
น้องเดี๋ยวพี่ถามหน่อย ร้านตั้งอยู่ตรงไหนนะตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร
พุทธมณฑลสาย2ค่ะ
น้ำมัน
พุทธมณฑลสาย2
ใช่
ช่วงไหนอะมาสังเกตยังไง
ซอย11 ค่ะ
อย่าฟังเพลงไล่
ซอย 11
ใช่
อ้อยพ่อหลัง
ชื่อร้านว่าภวังค์คาเฟ่เปิดทุกวัน
ภวังค์คาเฟ่
หรือไม่
เปิดทุกวันค่ะ
กี่โมง
อย่าฟังเพลงคุณเขาใหญ่เลือก
8 โมงถึง6โมงเย็น
8 โมงถึง6 โมงเย็นโอเค วันนี้บรรยากาศดีเนาะเย็น
ขอใคร คุณเขาใหญ่เลือก
หน้าหนาวไม่ร้อนขอบคุณครับ
อย่าฟังเพลงขุนเขาใหญ่เลือก
ชิม โอ้โดโดวันนี้โดโดกินขนมหวาน
นี่เดี๋ยวแม่นะ
หนวดเอ๊ะ
ให้แม่ค่อยๆทำให้
เธอไม่ฟัด
ให้แม่ค่อยๆทำให้
แล้วหนังได้
Caramel coffee cake
Caramel coffee cake ไหนคุณหมุนให้ผมถ่ายสวยๆก่อนสิ
Caramel coffee cake
มิสเตอร์มิสเตอร์
อ่ะขอภาพสวยๆ อาจจะกดภาพนิ่งสวยๆให้ โอเค
จ้ะ
ครับ
Caramel coffee cake
จะข้ามคือ
โดโด
ได้ไหม
เดี๋ยวจะกัดเดี๋ยวแม่ตักให้
โดโดลุยเละเลยวันนี้
แม่ตักให้นะครับเนี่ยแล้วเนี่ย ทำเล็กๆเนี่ย
คำเล็ก
อ่า ค่อยๆทำฝึกให้เขาดู
ค่อย ช้า
ว่ากินช้าๆกินคำเล็กๆกินให้สมกับว่ามากินของแพงหน่อย
ช้าๆค่ะช้าๆอืม อร่อย
อร่อยไหม
อืม
เอาให้คุณพ่อชิ้นหนึ่งสิ ปิดทองมา ไหนให้คุณพ่อชิมคำหนึ่งอันนี้พ่อมีส้อม
อ้อย
แม่ให้แล้วเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยว
ทำ
มันจะตกตรงนี้แหละ <laughs> เออ
อร่อย
อืม
เดี๋ยวกันนะ
เข้า
แม่ทำให้ เค้กนุ่มอ่ะ
นุ่มมาก เค้กนุ่มมาก
แม่
เป็นรสกาแฟ
พี่โดชอบกาแฟ
แล้วคาราเมลเป็นแบบเป็นถั่วหรือเม็ดมะม่วงนะ คือโดจะชอบเลยเป็น ครีมคาราเมลถั่ว
แม่ทำแล้ว
กรอบ
แล้วก่อนนะก่อนเดี๋ยว ไม่เอาไม่พอ
จิบกาแฟ
แม่ตักให้ โอเค
ใกล้ปีใหม่แล้วนะวันก่อนที่เราไปร้านไหนนะคุณ ร้านที่ ครัวซองอร่อยที่สุดอะ
อืม
แล้วโดโด้ร้องเพลง Jingle Bell อะ มี FC บอกว่าอยากให้พี่โดโด้ร้องเพลง Jingle Bell ให้จบ
ไม่ตักให้ มาเนี่ย
ผ่านไป
อืม ไม่ตักให้นะครับ
เดี๋ยวกินเสร็จร้องเพลง Jingle Bell ให้จบหน่อยนะ FC เขาอยากฟัง
อร่อย
ขอโทษพงติคำขอโทษพงติคำพี
เดี๋ยวอีกกี่วันจะวันคริสต์มาสเนี่ย
ขอโทษพงติคำพี
ก็2 วัน
อีก2 วันจะวันคริสต์มาสแล้วพี่โด
อ่ะ นะ
ครับ
อ่ะพอแล้ว พอก่อนลูก
2 วันจะวันคริสต์มาสแล้ว
ผมเชื่อ ผมปั๊บ
อร่อยแล้วค่ะ ค่ะฟังชอบ
ชอบ
ได้ ได้ไปครับ จะได้
พอยังพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แล้ว
น้ำ
เดี๋ยวเพื่อนๆคอยฟังเดี๋ยวจะให้โดโด้ร้องเพลง Jingle Bell ให้จบ เขาร้องได้ตั้งแต่เล็กแล้วใช่ไหมคุณ
อนุบาล
ตั้งแต่เด็กๆแล้วเนาะสมัยเขาเด็กๆอ่ะคุณแม่สอนใช่ไหม
อืม
อืม
อืม อืม อืม
อืม อร่อยมาก
มันกินน้ำมันอะไร
อย่าทำหน้าเหยนะ
จดหมายหิกา
อย่าทำหน้าเหยนะ
ขอโทษพงติคำ ขอโทษพงติคำพีติคำพี
อ่ะอธิบาย
มันจะคล้ายๆกับโซดา แต่มันแบบรสเฟื่อนๆขมๆ
มี ใช่ อ้าวกลิ่นนะกลิ่นเป็นไง พอกินแล้วนึกถึงอะไร
ขอโทษพงติคำพีขอโทษพงติคำพี
นึกถึงทุ่งหญ้า นึกถึงทุ่งหญ้าสวาน่า
อืม
มันกลิ่นเหมือนใบไม้ใบหญ้าเนาะกลิ่นเป็นป่าๆนะ
อืม
พูดถึงตัวนี้
อืมเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
<laughs>
เรื่องมั่วเลย
วันนี้โดโดลุยเละเลย
ผัดเขียว
ชาเขียว
อย่าฟังเพลงไม่ครับอย่าฟังเพลงไม่อ้อย
ร้องเพลง Jingle Bell ก่อน หนึ่งสองสามร้องค่อยๆร้องเบาๆอ่ะ
เร็วกองกำ ตัวร้องเบาๆนี่ Jingle Bell Jingle Bell Jingle Bell Jingle all the way โอวัดวัดตัววัดวัดโดเอเตเอจิง Jingle Bell Jingle Bell จิง จิงจิงโตโอลาเวโอวัดวัดเดตัวนะเดเด
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอแล้ว
จบยัง
โอเค
เพลงซันตาอะไรซันต้าอะไร
ทันตา
ซันตาคลอส
ตะคอส จะไปงานศพจะไปงานศพ
เดี๋ยวไปส่งแม่ไป เรารออยู่ในรถโอเคไหม
ครับ
ไปส่งคุณ
แม่
ไปครับ เดี๋ยวครูตั๊กบอก ให้ไปหาร้านทำผมก่อน ก่อนที่จะเข้างาน ภารกิจหาร้านทำผมให้ครูตั๊กก่อน นี่ครับ ใครอยากจะตามมาก็ตามที่น้องเขาบอกฮะ
ครับ
จอดรถได้สะดวกสบาย คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวภารกิจไปหาร้านทำผมให้ครูตั๊ก
อัมพวา อัมพวา
ก่อนที่ประพาเข้างาน
อัมพวา
มันก็ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้น้องโดโด้ด้วยนะครับ
ครับ
เจอกัน
เอาไหม
คลิปต่อไปครับ กรุงเทพอากาศเย็นสบายมาก ไปกันต่อ